ค่ะเด็กๆวันนี้เราจะมาเจอกันในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะ เราเคยบวกสามัญไปแล้วนะคะคือเลขบวกเลขธรรมดาวันนี้เราจะบวกเลขทดค่ะ เด็กๆลองมาดูนะคะว่าเราบวกเลขทดเป็นไงจากตัวเบี้ยจำนวนค่ะ ค่ะเด็กๆดูนะคะวันนี้อาจารย์สุภาจะมีเบี้ยจำนวนนะคะ เราจะมาลองบวกกันเลยนะคะตั้งโจทย์เอาไว้นะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกแปดร้อยเก้าสิบหกค่ะพอเรามีตัวบวกเราก็ขีดเส้นหนึ่งเส้นนะคะตั้งโจทย์เลยค่ะ ห้าร้อยนะคะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อยห้าร้อยนะคะ ห้าร้อยเท่าไหร่คะ อ้าวห้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งสิบสองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบค่ะ เจ็ดสิบเก้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า บวกนะคะเราก็จะมีไม้บรรทัดคั่นเอาไว้นะคะ เราเลื่อนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราจะวางเบี้ยไม่พอนะคะ บวกเท่าไหร่คะแปดร้อยเก้าสิบหกค่ะ ค่ะเด็กๆดูนะคะวันนี้อาจารย์สุภาสร้างโจทย์มาให้แล้วนะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกแปดร้อยเก้าสิบหกนะคะอาจารย์สุภาก็ตั้ง เบี้ยมาแล้วห้าร้อยนะคะเจ็ดสิบเก้าบวกเวลาบวกเราเอาไม้คั่นเอาไว้บวกแปดร้อยเก้าสิบหกค่ะ อ่ามันไม่ตรงนะคะเราจัดให้ตรง เวลาจะบวกเราก็เลื่อนไม้ออกนะคะ แล้วเราก็ เลื่อนเบี้ยเข้าไปชนกันนะคะอ่าเราจะนับนะคะเวลาบวกเราจะนับจากอะไรคะ หลักหน่วยมาก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพอถึงสิบทำไมคะเราก็ทดนะคะ เราก็เอาสิบมาหนึ่งตัวแล้วเราก็เก็บตัวนี้ไปนะคะ อ่าเก็บสิบ ตัวหลักหน่วยไป ดูซิเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ ห้าค่ะ เก้าบวกหกเท่ากับสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่งนะคะ ทดหนึ่งนี่คือตัวนี้เห็นไหมคะ อ่า เราเลื่อนขึ้นไปนะคะ ต่อไป เจ็ดสิบบวกเก้าสิบ ทดอีกหนึ่ง ตัวนี้ทดหนึ่งนะคะ อ่า เราเลื่อนขึ้นไป นับค่ะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ สิบ สิบค่ะ เราก็มีทดอีกแล้วนะคะ ทดหนึ่งค่ะ ทดหนึ่งในหลักสูงขึ้นไปก็คือหลักอะไรคะ หลักร้อย อืม หลักร้อยนะคะ เราเหลือเท่าไหร่คะ หนึ่งสิบ สองสิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ แล้วที่เราทดอีก สิบนะคะ ก็เป็นเจ็ดสิบค่ะ หกทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เห็นไหมคะ ต่อไปห้าบวกแปดนะคะ เราก็เลื่อนหลักร้อยขึ้นไป ห้าร้อยบวกแปดร้อยนะคะ นับค่ะ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย สิบร้อยค่ะ พอสิบร้อยปุ๊บ เราทำไมคะ ทดหนึ่งค่ะ ในหลักพันนะคะ เราก็หยิบหลักพันมาทดหนึ่งนะคะ อ่า เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย เหลือเท่าไหร่คะ สามร้อยค่ะ สามร้อย เมื่อกี้มีทดไหมคะ อ้าว มีทดอีกหนึ่ง สามทดอีกหนึ่งเป็นสี่ค่ะ อ่า ได้สี่แล้ว สี่ สิบสี่ก็ทดหนึ่ง เห็นไหมคะ ทดหนึ่งตัวนี้หลักพันมีบวกไหมคะ ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ได้เท่ากับหนึ่งพัน เสร็จแล้วคำตอบขีดเส้นสองเส้นค่ะ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบวกแปดร้อยเก้าสิบหกเท่ากับหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จบแล้วค่ะ การบวกมีทดนะคะ พอเราครบสิบแล้วเราก็ทำไมคะ ปัดให้มันสูงขึ้นไปในในหลักที่สูงขึ้นไปก็ทดหนึ่งนะคะ พอหลักสิบ อ่า บวกได้สิบแล้วก็ปัดขึ้นไปในหลักที่สูงขึ้นไปก็คือหลักร้อย ทดหนึ่งในหลักร้อย พอหลักร้อยได้สิบแล้ว เราก็ทดหนึ่งปัดขึ้นไปในหลักที่สูงก็คือหลักพันนะคะเด็กๆ ไปลองทำดูค่ะ น้องๆก็อาจทำได้เพราะว่าเราเขียนแค่ตัวเลขเอง ถ้าน้องๆเขียนได้ศูนย์ถึงเก้าน้องๆก็อาจจะบวกได้นะคะ เพราะเราใช้อะไรคะ ใช้เบี้ยจำนวนเป็นอุปกรณ์ในการบวกค่ะ ไปลองบวกดูนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้ก็เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้การบวกนะคะ ที่มีการบวกเกินสิบนะคะ ถ้าเกินสิบแล้วเราเรียกว่าการทดนะคะ เราจะทดในหลักที่สูงขึ้นไปนะคะ ค่ะ เด็กก็จะสามารถบวกหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หรือหลักพันก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาลองบวกกันเลยนะคะ การบวกมีทดค่ะ